สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับ Poli Z อีกแล้วนะครับ วันนี้ เราคนคอมเมนต์บอกว่าสร้าง มีคนอยากบอกว่าอยากสร้างสัญญาณไฟจราจรทางข้ามชนิดกดปุ่มหน่อย แต่ไม่เป็นไรวันนี้ผมมีไอ้กรุงเทพไอ้ไฟจราจรฟอสนะครับท่านผู้ชมฟอสที่ผมทำบล็อกขึ้นมาเองขึ้นมาเองครับ นี่ผมทำมาเองนี่คือเสาครับเสาเขาจะเอาตรงไหน เสา ตรงนี้คือเลนเดียวพอ ตรงนี้ คือตรงนี้ทำเลนเดียว มันเป็นเลนตรง ตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นตรงแล้วก็นี้เป็นรถบัสวิ่งมา เสาผมทำบล็อก มา ครับนี่โอเคเรียบร้อยผมทำบล็อกนี้มาอันนี้เรามีเสาตรงนี้ ก็ทำแบบนี้ เสียบเสาแบบนี้ก่อนแล้วก็ เสาโค้งมา มาเสียบตรงนี้นี่ท่านผู้ชมเสาโค้ง เสาโค้ง เสาโค้งมาแล้วแต่ที่จริง คือเสาโค้งท่านผู้ชมโอ้จะใช่เหรอแบบนี้ มันไม่ใช่นะท่านผู้ชม แบบนี้มันเป็น อะไรก็ไม่รู้มันเหมือน เป็นกระพริบตาเก่าเลยจอ โอ้ โอเค เราจะเริ่มจากอันไหนดีตอนนี้เราเริ่มจากนี้แล้วเราจะต้องเริ่ม ติดเสาตรงนี้ด้วยนะจะนึกออกไงว่า อันนี้รถบัสวิ่งข้างหลัง อัน เติมเสาก่อน เติมเสาก่อนเสาคือแบบนี้เสา นี้เสา ถนนหลักนะครับถนนหลักนะครับอันนี้เรามีเสาแล้วเราก็มี เสาโค้งแล้วนอกจากเสาโค้ง เราก็ต้องมี อะไรดีอันนี้ก่อนนะท่านผู้ชม อันนี้ก่อนตอนนี้เสาเสร็จแล้วแล้วก็ต่อไปก็ ออกไปก็ ตรงนี้รอ ข้ามแล้วก็ สูงไปเอาตรงนี้มั่ง ตอนนี้เรามีเสาแล้วตอนนี้เรามีเสานอกจากเสาแล้วก็ต้อง ตรง ไปนี่โอ้ไฟจราจร งานใหญ่ยามช้าเหลือเกิน ผมตรงนี้คือจราจร เราจะตักกล้อง นี่เก็บเสา นี่คือเสียบเสา นี่เสียบเสา มีอะไรดีช่วยหน่อย ใช่แล้วเวลาบอกแล้วก็ทำ ป้ายทางมาละ เวลาบอก ความบอกแล้ว มาที่คนวิ่ง อยู่ในมา นี่เรามีทางมาแล้วเราต้องมีไฟโคมมีโคมไฟโคมไฟก็ต้องมีเพราะว่ามันสำคัญในเมือง มันก็ต้องมีโคมไฟ ของก่อนเยอะเกิน นี่ โอ้โหนี่ โอ้ยผมถ้าใช่แบบนี้เราต้องมี เราต้องมีปุ่มกดด้วยปุ่มกดมันเหมือนนนทบุรีไปท่านผู้ชม มันเหมือนนนทบุรีไป มันเหมือน มันเหมือนศาลายาไปท่านผู้ชมมันนี่ มันศาลายาก็ นี่มันศาลายาท่านผู้ชมนี่ตรงนี้เราเสร็จแล้ว แต่ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องมีตู้จราจร ตู้จราจร ตู้จราจร ตู้จราจรเอาไว้ริมนี้เพราะว่าตรงนี้สำ ตู้จราจรไว้ตรงนี้ดีกว่ามันสำคัญกว่า นี่ท่านผู้ชม ตอนนี้จะมีแล้วเราก็ต้องมี ไว้ออกเวลา โอ้ท่านผู้ชมไฟขีดแดง หรือเขียวเขียวแปลว่าไปได้ เหลือง โอ้ไฟเหลืองเลยท่านผู้ชมไฟเขียวไฟแดง ไฟได้ไฟแดง โอเค นี่ท่านผู้ชม ไฟสัญญาณทางข้ามฉันได้กดปุ่มตาม คำเรียกร้องทางคำเรียกร้องได้แล้วต้องมี ตู้จราจรเนี่ย ถ้าใครจะอยากเลยใส่เลขก็ได้นะถ้าอยากใส่เลขก็ได้นะตรงนี้ นี่คือท่านผู้ชมเคยเห็นนี่หรือเปล่าแบบนี้ ตรงนี้เป็นวิวแบบนี้โอเคถ้าเกิดเคยชอบดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับตอนนี้ ทั้งอันนี้ เสาเสร็จแล้ว เวลาบอก อันนี้ก็เสร็จแล้ว ไฟจราจรก็เสร็จไฟ ILD จราจรเสร็จแล้วไฟก็โคมไฟก็เสร็จแล้ว แดงรอแล้วก็ รอเขียว ข้ามแล้วก็ เคาน์เตอร์ดาวเสร็จแล้วตู้เสร็จแล้ว อันนี้ก็ทางมาลายแล้วก็เป็นเลขบอก ออกได้แล้วเสร็จแล้ว ปุ่มกดเสร็จแล้ว ตู้ควบคุมเสร็จแล้วเสาเสร็จแล้วโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย